เลขแรกที่เราเข้าคือ59อยู่ในหวยชุดที่4 2ตัวชุดที่4นะคะนั่นหมายถึง2งวดที่ผ่านมาเข้า2งวดแล้วนะคะต้นปีตั้งแต่ต้นปีนะนับตั้งแต่ต้นปีนะเราเข้า2งวดแล้วค่ะที่รักค่ะ บางคนก็บอกโอ้อาจารย์หนูได้สัก250ดีใจด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านะตั้งแต่ปีใหม่อาจารย์เข้โชคดีนะเมื่องวดที่แล้วอาจารย์เข้ ให้พี่ๆถูก3ตัวหมุน4ครั้งนะคะ รอบนี้อาจารย์เข้ให้59 59นะที่ถูกนะ5995ถูกไหมจ๊ะพี่จ๋านะคะ คนถามอาจารย์เข้ว่าซื้อแล้วต้องกลับไหมกลับนะจ๊ะพี่จ๋าอาจารย์เข้บอกเสมอนะจ๊ะนะคะเจ้าของเล่นครบ12ตัวไหมเจ้าของเล่นครบ12ตัวเลยนะคะ <laughs> อาจารย์เข้ก็ถูกวันนี้ม่วนซื่นมากพ่อแม่พี่น้องนะเมื่อวานนี้ไปทำบุญนะคะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมีให้กับพี่ๆทุกคนทุกท่านนั่นก็คือการทำบุญต่อชะตาโลงศพค่ะพี่จ๋านะคะนำบุญมาฝากทุกคนทุกท่านให้ทุกคนทุกท่านนะคะรวยปังดังเฮงมีสุขภาพที่แข็งแรงมีงานที่ดีมีเงินที่ดีมีครอบครัวที่ดีมีความรักความสุขที่ดีนะคะมีโชคลาภที่ดีใครที่ไม่ได้โชคลาภในงวดนี้ที่เป็น59กับอาจารย์เข้นะคะ และเป็นเลขที่เน้นด้วยนะ รองวดต่อไปจะไปงวดต่อไปเลยไหมจ๊ะไปต่อไม่รอแล้วนะ59ได้แล้ว5995ได้แล้วเราไปต่อกันเลยนะนะคะนะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่จ๋านะคะวันนี้เอา3ตัวเด่นไป1หาง2ตัวเด่นไป2หางนี่ ไปต่อไม่รอแล้วนะไปหาซื้อ3ตัวหน้า3ตัวท้ายรางวัลลอตเตอรี่นะคะแล้วก็ เดี๋ยว59 59 95ซื้อต้องกลับด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าเอ้าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่3ตัวเด่นต่อไปก็จะเป็นนะคะ2ตัวเด่นด้วยอีก2หางนะจ๊ะ ขอบพระคุณมากๆที่ติดตามรับชมอาจารย์เคค่ะนะคะพี่จ๋านะเราเริ่มกันที่3ตัวเด่นก่อน ของอาจารย์เข้เดี๋ยวประกาศอย่างนี้ก่อนหวยของอาจารย์เข้เนี่ยเป็นสูตรการคำนวณความน่าจะเป็นอาจารย์เข้นอกจากจะเรียนหลายๆอย่างมาแล้วอ่ะก็ยังเรียนในเรื่องของหลักของโหราศาสตร์นะคะนะหลายแขนงมาหนึ่งในนั้นก็คืออาจารย์เข้เนี่ยใช้สูตรความน่าจะเป็นบวกกับหลักของดวงดาว มาผสมกัน เป็นสูตรของตัวเองแต่คำนวณย้อนหลังสถิติย้อนหลังลงไปแล้วเนี่ยภายใน24งวด จะถูกประมาณ20งวดมีผิดจ้ะที่รักผิดประมาณ4งวดอันนี้เราคุยกันไว้ล่วงหน้าเลยนะ ผิด4งวดเนี่ยนะคะแน่นอนทำใจไว้ล่วงหน้า ปีนี้เริ่มต้นเมื่อมกราก็คือเมื่องวดของวันที่ 30ธันวาคือนับเป็น1มกราอันนั้นได้3ตัวหมุน4ครั้ง งวดนี้นะคะงวดนี้นะคะงวดนี้ที่เรากำลังจะได้กันนะคะ ก็ที่เราได้กันไปแล้วคือ5995นะคะต่อไปงวดที่เนี้ยงวดที่กำลังจะถึงเนี้ย1กุมภาพันธ์เนี่ยเรากำลังจะได้3ตัวเด่น นะคะ3ตัวรางวัลเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1อ้าวมา3ตัวท้ายรางวัลที่1นะคะมีผิดนะผิด4งวดถูกประมาณ20งวดนะที่รักนะสูตรของอาจารย์เข้มี3ตัวเด่น3หาง3ตัวรอง3หาง2ตัวเด่น12หางแบ่งเป็นหางละแบ่งเป็นชุดนะคะชุดละ3หาง4ชุดนะคะถามว่าหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวจะให้ดูจากที่รักขานะคะเดี๋ยวพวกเราจะได้เข้าใจกันมากขึ้นสำหรับคนที่เข้ามาใหม่เข้ามาเก่า ปกติทุกวันจะให้เป็นจดหมายน้อยที่รักเดี๋ยวจะบอกก่อนนะก่อนหวยออกเนี่ยพี่ๆจะได้เป็นจดหมายน้อยแบบนี้แบบนี้แบบนี้วันนี้ให้เลขอะไร พรุ่งนี้ให้เลขอะไรอย่าง เนี่ยนะคะพรุ่งนี้มะรืนนี้ให้เลขอะไรจะให้เป็นอย่างนี้จนพอใกล้หวยออกแล้วจะตีเป็นชุดให้ นะจะมี3ตัวเด่นแบบนี้นะคะตอนยังไม่ได้วงให้นะแนะนำก่อนนะ3ตัวรองแบบนี้2ตัวเด่นชุดที่1มี3หางชุดที่2มี3หางชุดที่3มี3หางชุดที่4มี3หางจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะที่รักขานะคะชุดที่4ก็จะมี5995เนาะ ซื้อของอาจารย์เข้ต้องกลับด้วยนะจ๊ะที่รักพอใกล้วันหวยออกอาจารย์เข้จะให้แบบนี้ เดี๋ยวพี่ๆดูก่อนนะคะเราทำความเข้าใจกันนิดนึงพี่ๆจะได้เข้าใจว่าอ๋อมาติดตามอาจารย์เข้ทำไมครั้งแรกๆให้เป็นจดหมายน้อยเพราะว่าจดหมายน้อยเนี่ยอาจารย์เข้จะไม่ถูกปิดกั้นการมองเห็นเท่าไหร่นะคะและอาจารย์เข้มีการปล่อยเอฟสินค้าด้วยมันก็จะดูแบบว่าไม่ค่อยเป็นในเชิงของการให้หวยไปซะอย่างเดียวนะคะนะแล้วก็นะคะอาจารย์เข้แนะนำนิดนึงว่าเพจของอาจารย์เข้นะคะให้หวยเนี่ยปกติเราจะให้กันเป็นจดหมายน้อยแบบนี้จดหมายน้อยที่อาจารย์เข้แนะนำพอใกล้หวยออกอาจารย์เข้จะให้เป็น3ตัวเด่นนะคะใกล้ๆจริงๆแล้วจะวงเน้นให้นะคะจะวงเน้นให้อย่างเลขที่เน้นเนี่ยนะถ้า6ตรงนี้เป็น5นะที่รักป๊า ดนะคะ3ตัวเด่นก็ได้ด้วยนะ ได้3ตัวรางวัลที่1ด้วยนะคะแล้วก็นะคะ3ตัวรองอาจารย์เข้จะเน้นให้และถ้างวดไหนไม่ออก3ตัวเด่น3ตัวเด่นไม่ไปออกรางวัลที่เลขท้าย3ตัวรางวัลที่1นะคะมีลุ้นและยังมามีลุ้น3ตัวหมุน4ครั้งหรือที่พวกเราเรียกกันว่า3ตัวหน้า3ตัวท้ายรางวัลลอตเตอรี่อันนี้ทำความเข้าใจกันก่อนเนาะเสร็จแล้วเนี่ย2ตัวเด่นนะคะ2ตัวเด่นเนี่ยมีทั้งหมด4ชุดจำได้ไหมที่รัก ที่จดหมายน้อยของเรานะที่จดหมายน้อยของเรานะคะเขาจะมีชุดที่1 2 3 4อาจารย์เข้จะไว้อย่างนี้นะคะมี4ชุดนะคะชุดที่4ก็คือชุดนี้นะคะนะ5 9 1 2 3 5ซื้อหวยอาจารย์เข้ต้อง ต้องกลับด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยงวดนี้เข้าชุดที่4นะเข้าชุดที่4นะคะ2ตัวเด่นนะนั่นหมายถึงว่าตั้งแต่ต้นปีมาเราเข้ามาแล้ว2งวดนะนับไป24งวดเนี่ยเราจะผิด4งวดถูกประมาณ20งวดโอเคป่ะจ๊ะ อาจารย์เข้พูดตรงนะจ๊ะมีถูกมีผิดด้วยค่ะให้อาจารย์เข้คำนวณแล้วถูกทุกงวดนั่นไปบ่ได้ค่ะที่รักคอยกี่อยากที่ทำให้แต่มันทำไม่ได้นะคะอ้าวเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ไปแล้วนะได้2งวดแล้วนะคะอ้าวงวดที่3เรามาลุ้นกันเรามาลุ้นกันคนให้ยังลุ้นเลยที่รัก <laughs> ธรรมดาคนให้ก็คอหวยเลยค่ะนะคะอ้าวเลข3ตัว3ตัวเด่นมีสิทธิ์ลุ้น3ตัวเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ค่ะที่รักแล้วก็มีสิทธิ์ลุ้น3ตัวหน้า3ตัวท้ายรางวัลลอตเตอรี่หรือที่พวกเราเรียกกันว่า3ตัวหมุน4ครั้งนะคะหวยไทยนะ861 861เห็นชัดไหมจ๊ะที่รักขาเห็นชัดไหม เห็นกันชัดไหม861นะ โอ้โหหญิงป้าบอกว่าถ้าเกิดได้3ตัวตรงอีกทีจะหมีเหเลยนะโอ้ยไม่งั้นได้ตั้ง3ตัว2ตัวที่รักดังกระจุยเลยเนี่ยเราอะ <laughs> อ้าวที่รักค่ะ861แคปกันทันไหมจ๊ะนะคะต่อไปค่ะ2ตัวเด่น หางวันนี้นะวันนี้นะ นี่ก็เป็นเลขที่ตามมานานเหมือนกันนะ หลักหน่วยเป็น3เนี่ยเลขเนี้ยนะคะ งวดนี้จะมาแล้วมั้งงวดนี้จะมาแล้วมั้งนะ2ตัวเด่นนะเลขสุดท้ายแล้วก็ อ้าว เลขที่2คือ73นะอันนี้คือนะหวยไทยงวดวันที่1กุมภาพันธ์นะคะ1กุมภาพันธ์2564นะคะ เลข ที่เป็นเลขเด่นเลขที่2ก็คือ73รหัส3นะคะรหัส3นะคือ73ค่ะที่รักขารหัส3คือ73ค่ะที่รัก นะคะเห็นชัดกันไหมจ๊ะ นะคะหวยนะคะอันนี้คือหวยนะหวยไทยนะคะที่รักนะหวยไทยนะคะใครอยากได้หวยไทย capture ไว้ค่ะ capture เอาไว้เป็นหลักฐานว่าผู้หญิงอย่างอาจารย์เข้เนี่ยนะคะบอกหน้าไลฟ์สดจริงๆเราไม่ได้โกหกกันและเวลาพี่ๆได้เลขแล้วนะคะ ของอาจารย์เข้จะมี3ตัวเด่นเนี่ย3หาง3ตัวรองเนี่ย3หาง2ตัวเด่นเนี่ย12หางจะเป็นแบ่งเป็น4ชุดชุดละ3หางนะที่รักนะนะคะวันนี้นะคะใครฟังอาจารย์เข้อยู่นะคะ capture ไว้ก่อนเลยบอกว่าโอ้เอาไว้เป็นหลักฐานเนาะว่าเราจะเฮงปังดังรวยเผื่อบางคนบางท่านลืมจดนะคะ cap ไว้ค่ะที่รักคะ capture 816 43และก็73ค่ะนะคะพี่รัตนาบอกว่าได้รับของแล้วขอบพระคุณมากค่ะพี่รัตนาคนสวยนะคะ นะ สวัสดีคุณนางจ้า สวัสดีคุณสมโยชน์จ้านะคะ นะ สวัสดีคุณดวงมาราจ้าพี่จ๋านะคะอ่ะ861คือ3ตัวเด่นนะของเดือนกุมภาที่จะถึงนี้นะคะ861ค่ะที่รักขา861 43 43และก็73